下班了，要去吃饭，因为我是干饭人。
สวัสดีครับ วันนี้ Ezy Eddy ก็มาอัปเดตน้องแพทริคนะครับ โพสต์เมื่อตอนรายการเพิ่งออก on air แรก ๆ มี fashion blogger ในเว็บ weibo เคยพูดไว้ว่าแพทริกมี sense แฟชั่น taste ดีและคิดว่าในอนาคตสปอนเซอร์แบรนด์ดังๆ น่าจะเข้า และปัจจุบันก็ประจักษ์แก่สายตาแล้ว ทั้ง Chanel ทั้ง Celine ทั้งเป็นอันว่าแพทใส่แบรนด์ไหนก็ติดเทรนด์ทวิตเตอร์หมดจ้า ก็หวังว่าในอนาคตน้องจะได้ร่วมงานกับแบรนด์ดังๆ พอรอมีรูปปัจจุบันที่น้องใส่แบรนด์ต่างๆ ในความคิดเห็นด้านล่างด้วยนะ นะ อันนี้ fashion blogger พูดถึงน้องแพทริกคนกดไลค์เป็นหมื่นลองแปลมานะครับ ฉันไปส่องรูปหมื่นกว่ารูปจากเด็กฝึก เก้าสิบ กว่าคนมา เลือกเด็กฝึกที่มี taste มีแววจะได้ร่วมมือกับแบรนด์แฟชั่นในอนาคต ตอนแพทท่องกรรอบแรก ฉันยังเฉยๆ แต่ชุดขาวของเขาสะดุดตาและเข้ากับเขามาก น้องแพทมีภาพลักษณ์ที่ถ่อมตัวและขยัน เด็กผู้ชายที่พูดสวัสดีครับ คนนั้นทำให้ชาวเน็ตประหลาดใจได้เรื่อยๆ น้องตัวสูงและสไตล์การแต่งตัวแต่ละวันของน้องค่อนข้างสดใสมาก ถุงเท้าและเชือกผูกรองเท้าของเขาสีต่างกัน รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เหล่านี้พิสูจน์ว่าเขาสนใจเรื่องแฟชั่นมี taste เขาเหมาะกับนำเทรนด์ลุคแฟชั่นวัยนักศึกษา จบรายการไปเขาเกิดแน่ๆ ยกตัวอย่างว่าแบรนด์แบรนด์ดังๆนี้เหมาะกับน้องเช่น รูวี่หรือว่าแบรนด์หรูไหนก็เริ่มมาจีบน้องก่อนนะ <laughs> ก็คลิปนี้ก็มีมาอัปเดตกับน้องแพทประมาณนี้ครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะอัปเดตเกี่ยวกับน้องนายนะครับไว้ติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ